สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาพบกับสุนัขสายพันธุ์ Brussels Griffon กัน เราไปดูลักษณะทั่วไปกันครับ เขาเป็นสุนัขขนาดเล็กที่มีน้ำหนักระหว่าง สี่ถึงหก กิโลกรัมครับ และสูงประมาณ ยี่สิบห้า เซนติเมตร มีรูปร่างสี่เหลี่ยม ศีรษะใหญ่และก็กลม จมูกสั้นมาก มีทั้งขนสั้นและก็ขนยาวครับ ส่วนสีขนนั้นมีอยู่สี่สีนั่นก็คือ ดำ น้ำตาล แดง และก็สีผสมกันครับ ส่วนนิสัยของสุนัขสายพันธุ์นี้ก็คือ มีความฉลาด ร่าเริง รักความสนุกสนาน ขี้เล่น ชอบอยู่ใกล้ชิดกับเจ้าของ เห่าเก่ง เหมาะกับเป็นสุนัขเฝ้าบ้านครับ ฝึกง่าย เรียนรู้คำสั่งได้เร็ว บางตัวก็อาจจะหงุดหงิดง่าย ต้องการการเอาใจใส่ครับ ส่วนการดูแลนั้น แปรงขนให้สม่ำเสมอ อาบน้ำหนึ่งถึงสองครั้งต่อเดือน ตัดเล็บ เช็ดหน้า เช็ดตา ทำความสะอาดหูเป็นประจำครับ และพาออกไปเดินเล่น ออกกำลังกาย ฝึกวินัย และที่สำคัญที่สุดก็คือ การพบสัตวแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพนั่นเองครับ ส่วนข้อดีในการเลี้ยงสุนัขสายพันธุ์นี้ก็คือ มีความน่ารัก ขี้อ้อน เลี้ยงง่าย เหมาะกับการเลี้ยงในคอนโดหรือว่าพื้นที่แคบครับ เป็นสุนัขที่สุขภาพแข็งแรง อายุยืน ข้อเสียก็คือเป็นสุนัขที่ค่อนข้างปากเปราะครับ เห่าเก่ง ห่วงเจ้าของ และอาจจะมีปัญหาสุขภาพ เช่น ปัญหาระบบทางเดินหายใจ และก็ปัญหาเกี่ยวกับดวงตาครับ เขานั้นมีอายุเฉลี่ยอยู่ที่ สิบสองถึงสิบห้า ปี เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับสุนัขสายพันธุ์ Brussels Griffon เป็นสุนัขพันธุ์เล็กที่น่ารัก ฉลาด ร่าเริง เหมาะกับผู้ที่มีเวลาให้ และต้องการเพื่อนเล่นที่ซุกซนครับ อย่างไรก็ตาม ควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจเลี้ยง เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการดูแลเขานะครับ แต่ถ้าใครชอบสายพันธุ์นี้และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ